ท้าวกุเลปันมีโอรสชื่ออิเหนา ส่วนท้าวดาหามีพระธิดาชื่อบุษบา ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้มั่นหมายกันไว้แต่เด็ก แต่เมื่อเจริญวัยขึ้น อิเหนากลับไปตกหลุมรักจินตลา พระราชธิดาเมืองหมันหยา อิเหนาได้ลักลอบออกจากเมืองกุเลปันไปอยู่กับจินตลาที่เมืองมันหยา และปฏิเสธการอภิเษกกับบุษบา แม้ว่าจะยังไม่เคยได้พบกับบุษบามาก่อนเลย เมื่อท้าวดาหาทราบเรื่องที่อิเหนาตัดรอนบุษบา ก็ถึงกับขัดเคืองพระทัยอย่างยิ่ง จึงหลุดปากว่าถ้าใครมาขอบุษบาก็จะยกให้ ทำให้ชายรูปชั่วตัวดำอย่างจรกาสบโอกาสเข้าไปทำการสู่ขอทันที โดยที่ท้าวดาหาไม่สามารถปฏิเสธคำพูดของตนได้ กล่าวถึงกษัตริย์อีกวงหนึ่ง ผู้ครองเมืองกะหมังกุหนิง มีโอรสชื่อวิยาสกรรม วิยาสกรรมเก็บภาพวาดของบุษบาได้ ขณะที่ออกล่าสัตว์อยู่กลางป่า ก็เกิดความคลั่งไคล้ไหลหลง จนไม่เป็นอันทำสิ่งใด ท้าวกะหมังกุหนิงรู้สึกเห็นใจ เมื่อสืบทราบว่านางในภาพคือบุษบา จึงคิดที่จะแต่งทูตไปสู่ขอให้บุตรชายของตน ทูตจากเมืองกะหมังกุหนิงได้นำสารไปถึงท้าวดาหา เพื่อสู่ขอบุษบาให้กับวิยาสกรรม ข้อความในสารกล่าวถึงเหตุการณ์ที่วิยาสกรรมเก็บรูปบุษบาได้กลางป่า และกล่าวต่อไว้ว่า ชะลอยเป็นบุพเพนิวาสา เทวาอารักษ์มาชักให้ มีความเสน่หาอาลัย แต่หลงไหลใฝ่ฝันรันทด หวังเป็นเกือกทองรองบาทา พระผู้วงเทวาอันปรากฏ จะขอพระบุตรีมียศ ให้โอรสข้าน้อยดังจินดา เมื่อทูตอ่านสารจบ ท้าวดาหาจำต้องปฏิเสธ เพราะจรกาได้ทำการสู่ขอบุษบา และพระองค์ก็ตอบตกลงนัดหมายวันวิวาห์ไว้แล้ว ทรงเกรงว่าจะผิดประเพณี จึงตรัสตอบทูตไปว่า อันอนะบุษบาบางอ่อน ครั้งก่อนจรกาตุนาหงัน ได้ปลดปลงลงใจให้ปัน นัดกันจะแต่งการวิวาห์ ซึ่งจะรับของสู่ระตูนี้ เห็นผิดประเพณีหนักหนา ฝูงคนทั้งแผ่นดินจะนินทา สิ่งของที่เอามาจงคืนไป เมื่อท้าวกระมังกุหนิงได้รับรายงานเรื่องที่ท้าวดาหาปฏิเสธแบบตัดเยื่อไม่เหลือใย ก็กริ้วมาก คิดจะยกทัพไปตีเมืองดาหา เพื่อชิงตัวบุษบามาให้ได้ เพราะมั่นใจความสามารถด้านการรบของตน ท้าวดาหาเกรงจะรับศึกครั้งนี้ไม่ไหว ได้ปรึกษาพี่น้องในวงอสัญญแดหวาให้มาช่วย อิเหนาได้รับสารจากท้าวกุเรปันผู้เป็นพระราชบิดาว่า หากอิเหนาไม่ร่วมศึกครั้งนี้ก็จะตัดพ่อตัดลูก ทำให้อิเหนาสงสัยว่าบุษบามีรูปโฉมงดงามเพียงใด ทำไมมีผู้หมายปองจนเกิดศึกขึ้นมา ครั้นอ่านสารเสร็จสิ้นพระทรงฤทธิ์ ถอนฤทัยคิดแล้วสงสัย บุษบาจะงามสักเพียงไร จึงต้องใจระตูทุกบุรี หลงรักรูปนางแต่อย่างนั้น จะพากันมาม้วยไม่พอที่ แม้นงามเหมือนจินตราวาตี ถึงจะเสียชีวีก็ควรนัก ส่วนสารอีกฉบับ ท้าวกุเรปันก็ส่งไปให้ท้าวมัญญา ต่อว่าไม่อบรมพระราชธิดา ทำให้อิเหนามาหลงไหลจินตราจนเป็นเหตุวุ่นวาย ท้าวมัญญาจึงยื่นสารให้อิเหนา แล้วสั่งให้อิเหนารีบไปช่วยรบ ไม่เช่นนั้นจะไม่ให้อยู่กับจินตรา ทัพของวิยาสกรรมและทัพของสังคามรตาเผชิญหน้ากัน เพราะเป็นทัพหน้า วิยาสกรรมเหน็บแนมสังคามรตา ซึ่งไม่อยู่ในวงอสัญญาแดวา แต่ทำเป็นมานับญาติให้ดูสูงส่ง มานับญาติกันอย่างไร ซึ่งสังคามรตาตอบไปว่า จึงร้องว่าเหวยไพริน ลงลิ้นหยาบคายนักหนา มาถามไถ่ไล่เอากิจจา คือจะปรารถนาสิ่งใด สุดแต่ว่าจิตพิศวาสก็นับเป็นวงญาติกันได้ อย่าชักเจรจาให้ช้าไป จะชิงชัยให้เห็นฝีมือกัน